สวัสดีครับก็ถึงจุดรับบีฟแล้วนะครับตอนนี้ก็จะมีจุดรับบีฟสำหรับ ชาวต่างชาติแล้วก็สำหรับชาวญี่ปุ่นนะครับแยกกันไว้ชัดเจนแล้วก็นี้คือบีฟของผมเอง มีชื่อเป็นคาราโอเกะในภาษาญี่ปุ่นด้วยนะครับถ้าใครอ่านออกก็จะอ่านว่าประจนศักดิ์ แล้วเจอกันครับ นี่ก็จะเป็นซุ้มอาหารนะครับแต่ในแต่ละกิโลเมตรก็จะมีบอกไว้เลยว่า จะมีอาหารอะไรกินบ้าง รวมถึงน้ำดื่มด้วยนะครับ อันนี้เป็นอาหารพิเศษนะครับที่ว่าเป็นเมนูพิเศษ ต้องกินให้ได้อันนี้นะครับ ในกิโลเมตรที่สามสิบสอง แล้วอันนี้เมื่อเข้าเส้นชัยแล้วก็จะมีอาหารให้ประมาณนี้นะครับไม่ได้เป็นซุ้มอาหารเยอะๆตรงนี้ก็จะเป็นแผนที่ในการวิ่งนะครับตั้งแต่จุดสตาร์ทเลยนะครับ ที่สนามกีฬา นะครับ แล้วก็วนไปรอบๆเมืองเกียวโต ผ่าน สถานที่สำคัญต่างๆของเกียวโตนะครับ
到着の列車は快速急行京都河原町行きです。なおこの快速急行は Kyoto Marathon 開催に伴い、途中の西京極駅にも臨時停車いたします。西京極へお越しのお客様もこの快速急行。
ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีโอซาก้าอุเมดะนะครับก็กำลังจะเดินทางจากโอซาก้าไปสู่เมืองเกียวโตเพื่อไปวิ่งมาราธอนกันนะครับก็ใครที่กังวลว่าพักที่โอซาก้าจะไป วิ่งแข่งที่เกียวโตได้ไหมก็บอกว่าได้นะครับใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงนิดๆชั่วโมงเจ็ดนาทีนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกันแล้ว ขออนุญาตขึ้นรถก่อนนะครับ เป็นรถด่วนพิเศษนะครับสายเกียวโตคาราวามาชินะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าสนามนะครับก็จะเห็นแต่กองทัพนักวิ่งแล้วก็ ร่มเต็มไปหมดเลย คนเยอะมาก อันนี้เป็นรถฝากของนะครับ ก็จะมีตัวเลขที่แตกต่างกัน แล้วก็ใครได้เลขไหนก็ ให้ฝากที่รถเลขนั้นนะครับ อันนี้เป็นห้องเปลี่ยนชุดนะครับ สำหรับผู้ชายแล้วก็จะมีห้องผู้หญิงแยกออกไปสำหรับ คนที่จะเปลี่ยนชุดกันหนาวออกแล้วก็ใส่ชุดวิ่งนะครับ รวมถึงชุดกันฝนด้วย นี่คือบรรยากาศในสนามนะครับ ก็คนกำลังเริ่มเข้ามาแล้วตอนนี้แปดโมงยี่สิบเดี๋ยวจะปล่อยตัวตอนเก้าโมงแต่ว่า จุดฝากของเริ่มปิดแล้วนะครับ ก็จะให้ฝากของก่อนแล้วก็ให้ทยอยเข้าสนามกันนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมายืดเหยียดมันยืนวอร์มกันอยู่นะครับ ที่เห็นไกลๆอยู่ตรงนู้นนะครับ จะเป็น บล็อก A นะครับ แล้วก็ค่อยๆไล่มาเรื่อยๆจนถึง ตรงจุดนี้ ซึ่งผมเองอยู่บล็อก D นะครับ บล็อก D
ウイルス感染対策、主催者として万全を期しておりますが、それぞれにおかれてもご注意をよろしくお願いいたします。それでは皆さんのご健闘を心からお祈りしております。上新田の平安神宮で皆さんをお待ちしております。頑張ってください。
ดูบรรยากาศข้างหลังนะครับ โอ้โห ตอนนี้ บรรยากาศดีมาก แต่ว่าฝนตกอยู่นะครับ